น่าน่าจะไปได้อยู่นะ เพราะว่าก็อย่างที่เห็นแบบมีคนพยายามจะดันเอ่อทั้ง listed company อะไรอย่างงี้เขาก็เข้ามาเล่นกัน strategic reserve อะไรอย่างงี้ก็คิดว่าน่าน่าน่าจะพอไปได้ อย่างน้อยๆ ก็ถ้าไม่ขายขี้หน้าก็ต้อง break all time high เนาะ
ตอนนี้ สามพันหก คิดว่าจะขึ้นไหมโหสบายสบายห้าพันปากซอย
ผมไม่ชอบ shitcoin ครับ
ขึ้นแน่นอนทำไมไม่ขึ้นอ่ะ ไม่เห็นเหรอบริษัทพวก s อ อะไรเขาก็ซื้อ Ethereum กันอยู่ตอนนี้เก็บเป็นทุนสำรองกันอยู่ แล้วก็บวกกับเอ่อเรื่องของ E T H staking เปิดแล้ว มีเรื่องของ ที วี แอล ที่เข้ามาในมุมของ DeFi และ Stablecoin Genius Act อีก เอาง่ายๆคือ Ethereum มันเป็น base layer ที่ทุกคนจะสร้างข้างบนเกี่ยวกับเรื่อง DeFi นั่นเอง
น่าจะขึ้นนะครับสักห้าพันหกพันอะไรอย่างเงี้ยโอเคนะ
ขึ้นอีกครับ เพราะว่าตอนนี้ sentiment คนทางตลาดโอเค ถึงแม้เราจะมองว่าที่ผ่านมา E T H ไม่เคยขึ้นเลย แต่ว่าตอนนี้มันขึ้นแล้ว ฉะนั้นแล้วก็ respect the pump
ขึ้นค่ะ
ผมว่าหมื่นหมื่นดอล up บี above หมื่นดอล
ก็น่าจะขึ้นครับ
คิดว่าไปต่อได้อีกไกลเลย เพราะว่าแบบสถาบันการเงินใหญ่ ๆ ของอเมริกาอย่างเงี้ยเขาหรือว่าพวกแบบกองทุนอะไรเงี้ยเขาเริ่มแบบใส่ E T H เข้าไปในใน fund เขาอะไรเงี้ย
Ethereum ผมคิดว่าเหมือน Bitcoin ในปี สองพันยี่สิบสี่ ตรงที่ว่ามันกำลัง finally ได้ institution adoption คือสถาบันใหญ่ๆในประเทศอเมริกากำลัง adopt Ethereum เหมือนที่เขา adopt Bitcoin ในปีก่อนๆ เอาเป็นว่า bullish มากแล้วคิดว่า หนึ่ง trillion market cap หรือว่าประมาณ แปดพัน ถ้าเรามอง หนึ่ง ปีข้างหน้าก็น่าจะเกิดขึ้นได้